ผมเจเลครับเจริญวงศ์ครับ
ครับ
อยู่ไตตึงครับเขตไตตึง ที่ทำนาก็อยู่ป่าแดงครับ
ครับ
ครับ
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ครับผม
ครับ เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ addwell ครับ A2 Brite กับ A2 Power ในนาผืนนี้ครับนาผืนนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
นาผืนนี้ทั้งหมด40ไร่ครับ
40 ไร่เนาะ
ครับผม
ที่ใช้ A2 Brite ไปแล้ว
เอทูไบครับ
ทั้งหมดเลย40 ไร่
ครับผม40ไร่ครับ
ครับ แตกต่างจากกับไม่ใช้ยังไงฮะ
ผลที่
ครับ
ใช้ดีครับ
เป็นไงฮะ
ที่แรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันเป็นแฟบกับยาจับใบนะ ผมเจอตรงนี้
เป็นน้ำยาล้างจานกับผงซักผ้า
ครับผมที่แรกไม่เชื่อครับ
ครับ
ก็เลยแฟนก็ติดต่อมาแล้วก็ลองมาใช้เสียเงินแค่นี้ไม่เท่าไหร่ฮะผมก็เลยลองมาใช้มันได้ผลดีครับ
ครับ
ครับต้นจะเขียวครับและขี้รีบจะน้อยครับ
อ๋อ
แล้วลดยาลดปุ๋ยด้วยนะครับ
ลดยาลดปุ๋ยลง
ครับผมแฟนนะรู้จักกับเพื่อนเขาครับ
ใครถึง ครับ
ที่ปักอ่างนะเขาเล่าให้ฟังกันผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาก็ลองมาเอาผลิตภัณฑ์มาให้ดูที่บ้านครับ
ครับ
ก็เลยที่แรกผมก็ไม่เชื่อก็เลย
ไม่เชื่อ
แฟนก็ลองตัดสินใจซื้อไว้ชุดนึงผมก็ลองมาฉีด
ครับ
20ไร่ผมฉีดไป10ไร่ลองแค่10ไร่อีก10ไร่ไม่ฉีด10 ไร่ที่ฉีดไปนี่เจ๋งครับดีมากเลยเอทูไบชุดนี้ครับ
อ๋อ อ๋อฉีดครึ่งเดียว
ครับลองครับ
เพื่ออยากจะลอง
ครับอยากจะลอง <laughs> อยากจะลองครับผม
อีกครึ่งที่ฉีด ดีกว่าไม่ฉีดยังไง
ครับผมดีกว่าไม่ฉีดใบ
ดีกว่ายังไง
ดีกว่าดีใบจะกว้างและจะเขียวกว่าครับ
ใบเขียวกว่า
ครับปุ๋ยก็หว่านเหมือนกันนะ
อ๋อใบจะขยายกว้างกว่า
ครับใบจะกว้างกว่าครับ
กี่วันรู้ผลครับ
ประมาณ5 วันครับ5 ถึง 6 วัน
โอ้โหรู้เลยเหรอ
ครับผม
โอ้ออกฤทธิ์เร็วมาก
ครับ ชุดนี้ดีครับผมชอบเนี่ย
ยังไงเขาสั่งเยอะมากเลย
<laughs>
ผมก็เลยตามมาวันนี้ไงฮะ
ครับครับ
ก็เลยมาถามเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นที่เขามีปัญหาตอนนี้
คนอื่นๆนะครับที่ผมขี่รถไปดูบ้างอะไรบ้างก็
ครับเท่าที่เรารู้จัก
ปัญหาคือ ข้าวไม่กินปุ๋ยแล้วก็เพี้ยลง
ครับ
แล้วก็หนอนกอพวกนี้ครับ
ครับ
ครับปัญหาก็มีก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ทุกบ้านก็จะเป็นอย่างนี้หมด
ครับครับผม
แล้วเขาแก้กันยังไงเขาก็หายาซื้อท้องตลาด
ก็ยาท้องตลาดทั่วไปครับ
ครับลองแล้วหลายยี่ห้อแล้วยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้
ครับ ครับ
จนหมดเงินกันไม่รู้เท่าไหร่
ครับผมอันนี้ผมที่ฉีดมานี่ฉีดแค่ยาเพี้ยอย่างเดียวตอนนี้เอาอยู่ฮะเอทูไบสร้างให้เอาอยู่เลย
เอาอยู่ ผสมA2Briteเข้าไป
ครับผม
เอาอยู่เลย
ครับผม <laughs> ที่แรกไม่เชื่อเลยยังไงก็ไม่เชื่อแม่มึงจะเอาหรือเลย
<laughs> เพราะมันไม่ใช่
<laughs> ครับ
ไม่ได้เขียนว่าฆ่าแมลงไม่ได้เขียนว่าเป็นปุ๋ยอะไรเนาะ
ใช่ครับครับ พอดีมันพอยาตัวนี้มันไม่แพงครับ
ครับ
ความงามที่ผม ลองใช้ดูนะมันเป็น งามไม่จัดจ้านเหมือนอัดยูเรียโดยตรงนะครับแต่มันงาม
ไม่เหมือนปุ๋ยยูเรียเนาะ
งามแบบงามสวยๆงามเรื่อยๆไปครับ
อ่า
งามจางๆ
อ๋อ
ครับแล้วทำมันเหมือนกับข้าวไม่โทรมครับ
อ๋อ
ในชุดนี้ใช้ตัวชุดนี้
ไม่งามเหมือนไนโตรเจนใช่ไหม
ครับผมถ้าเอาตัวไนโตรเจนอัดโดยตรงเลยงามแล้ว ข้าวโตจริงสวยจริงแต่ขี้ลีบจะเกิดเยอะครับ
อ๋อเป็นเม็ดลีบมาก
ครับผม
อืม
เม็ดลีบเยอะมากเลยดูในชุดนี้นะผมให้ดูทั้งพื้นที่นาได้เลยนะ
ครับครับ
ขี้ลีบมันจะน้อยมากเลย
เนี่ยนะ
ครับจากคอรวง
อ๋อ
ยันปลายรวงเนี่ยมัน
ครับ
ไม่ค่อยมีขี้ลีบ
อืม
มีครับแต่มันมีน้อย
มีน้อย
ครับผม
แล้วก็ได้บอกใครมั่งหรือยัง
ก็ที่แฟนเพื่อนแฟนมาบอกไว้นะเขามีเชื่อและยังไม่เชื่อก็ยังมีครับ
ครับ อืมเพราะเขาเหมือนเรานะไม่เชื่อ
ครับผมทีแรกผมก็ไม่เชื่อ ตัวยานี่ครับถ้าเราใช้ยาทั่วๆไปนี่นะ
ครับ
เราใช้ A2Brite ผสมนะครับ มันจะช่วยให้ เวลาน้ำค้างหยดเนี้ยมันจะซึมไปถึงข้างล่างเลยครับ
ครับ
ครับ แล้วตัวยาเนี่ยจะซึมเรื่อยๆจะเหมือนยาดูดซึมนะพวกแมลงพวกอะไรเนี่ย
อ่า
มันจะอยู่ที่กกครับส่วนมากที่ปลายไม่ขึ้นค่อยเข้ามาอยู่ครับ
ครับ อ๋อ
เราจะเห็นได้ว่า แมลงไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับแมลงไม่มีครับ
เออโอ้โห
จะซึมลงไปครับตัวยาเนี่ย
มันจะซึมไปข้างล่างเลยนะ
ครับผม
อ่า
มันจะไม่มาเกาะครับ
คือณเวลาเนี้ยในภาวะวิกฤตเนี่ยที่อื่นเขามีกันหมดใช่ไหมแมลงเนี่ย
ครับผม
ที่อื่นมีทุกที่
ครับ
แต่ของเราไม่มี
แต่ของผมไม่มีครับ
อ่า
ชุดของผมไม่มีเลยนะครับเนี่ย
แตกมาใส่นี่ปุ๊บ
ก็ คนข้างทางแล้วเพื่อนเพื่อนบางทีทำนาด้วยกันก็เขาก็ลงมาดูเอ๊ะข้าวชุดนี้มันรอดเพี้ยมาได้ยังไง ผมก็ยังงง
อืม นะ <laughs> เออ
<laughs> เราก็แนะนำให้ไปใช้ยาตัวนี้เขาก็ยังไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะเขายังไม่เชื่อครับ
อ้าวใช่เขาจะไม่เชื่อใช่
ให้เขาเวลาผมฉีดนะอยากให้เขามาดูที่ผม ครับ
อ๋อดูแล้วผสมยังไงใส่ยังไงเท่าไหร่
ครับ ครับถ้าจะให้เลยไปลงทุนเนี่ยมันแย่ <laughs> เพราะผมไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
อ่าไม่มีไม่ให้อยู่แล้ว อ่าเข้าใจ
ผมฉีดอะไรนะผมจะตามเขาไปดูครับ
อ่า
เขาก็ได้เชื่อใช้ยาตัวนี้
อืม อืม
เคมีตัวนี้
ครับ
แล้วใช้ A2Brite ลงไปครับผสมกันครับดีแน่นอนครับผม
ครับ อืม ดีแน่นอนนะ
ครับผม
100% นะ
ครับผม
อ่า
ดูดิครับเนี่ยมันโอ้โหแน่นอนครับ
อืมอืมครับ
รวงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
อืมใช่
หนักคอรวงมากครับ
อืม โอ้โหเป็นเงินก้อนเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหในภาวะวิกฤตไม่น่าเชื่อว่าได้ขนาดนี้
ครับไม่น่ารอดเพี้ยมาได้ครับ
อืม
นิ่มครับ
ดินนิ่ม
ดินนิ่มครับซุยดีเละครับ
เหรอดินนะ
ครับ
อ๋อ
ปกติเดินในร่องเดินไม่ได้ต้องเดินข้างบน
อ่า
<laughs> เดินในร่องมันเดินง่าย
ครับ
ตอนนี้เดินในข้างบนร่องแล้วครับ
อ๋อ
ยอมเสียข้าวหน่อยข้าวเราดี
อ่า
<laughs> เดินในร่องไม่ไหวมันเละครับ
ดินนิ่มนะ ถ้าดินนิ่มมันมีผลยังไงกับข้าวอ่ะ
ก็ราก จะเดินดีครับ
รากเดินให้ดี
ครับรากจะเดินดีรากขาวรากจะกว้างเดินกว้าง
อ๋อ พืชก็กินปุ๋ยนะ
ครับผม
ไม่เปลืองปุ๋ยสรุป
ไม่เปลืองปุ๋ยครับ
อ๋อมันกลับมาที่
ถ้าเกี่ยวแล้วหว่าน2 ครั้งเองครับ <laughs> ครับผม
นี่นะ เมื่อก่อนเป็นไง
โอ้โหต้องถึงตัน 5นั่นนะประมาณนั้นครับ
อ๋อ
รวงจะใสนะ
ใสใสใสเมื่อก่อนเป็นไง
รวงจะใส เมื่อก่อนครับเมื่อก่อนมันขี้รีบจะเยอะและรวงไม่ใสครับ
นะ
ครับผม ตัวนี้นะ
ต่างเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับต่างกันมากเลย
แล้วมันมีผลถึงข้าวสารไหม
อ๋อ
ข้าวสารออกมาเม็ดก็แก่งต่างกันใช่ไหม
เม็ดแก่งครับข้าวสารนี่เม็ดแก่งครับ จะให้ดูเนี่ยมันเข้าท่าดี
เออ โหแต่อย่างนี้ร้อยแล้วนะเนาะ
<laughs> ครับร้อยครับเต็มพื้นที่เลยเสมอกันหมดเลย
เออ อืม
เม็ดข้าวที่แก่นะ จะเต่งใสครับ
เออ
จะสมบูรณ์
อืม
เต็มเม็ดครับ
เต็มเม็ดเลยนะ
ครับผม
ปกติแล้วข้าวไม่เต็มเม็ดนี่คือมันจะว่าช่วงท้องใช่ไหม
ครับผม
เขาเรียกว่าท้องปลาซิวใช่ไหม
ครับ
โอ้อันนี้เต็มเลยนะ
ครับ
โอ้
ข้าวที่ยังไม่ได้แกะนี่ก็ ใสฮะเม็ดใหญ่
อืม
เม็ดใหญ่ยาวนี่เราลองแกะดูครับเนี่ย
อืม ไม่น่าเชื่อนะมันไปมีผลได้ขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้โห ข้าวสารสวยแต่นี้ลงสีเป็นไง
ครับ อ๋อสีชอบแน่นอน
ลงสีชอบเลย
ครับ
ปกติลงสีเขาจะบดดูใช่ไหมเวลาไปขายข้าวอ่ะ
ครับผม ครับจะบดดู
บดดูเป็นเม็ดอย่างนี้โอ้โหเอาเลยนะ
ครับ ครับ
ราคานี่ไม่ต่อเลยนะ
<laughs>
ไม่ลดของเราเลยเนาะ
ไม่ต่อเราอยากจะเรียกเพิ่มมัน
ได้เรียกเพิ่มนะ <laughs> อย่างเงี้ยนะ
<laughs> ครับ
เรามั่นใจเนาะ
ครับ
มั่นใจได้เลยนะแบบนี้เนาะ
ครับ
อืม
ลองใช้ดูครับดีครับดีแน่นอน
อืม อืม
ท้องมันจะใหญ่ดูลำตัวเนี่ย
ท้องไหนอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ดูลำตัวนะครับท้องจะโตออกมาในรวงจะใหญ่ครับ
อืม อืม
ใหญ่หรือยืดยาวคอรวงจะยาว
อืม เหรอ
เม็ดนี่จะอัน เต็มทอท้องเลยดูท้องใสนิ่งเลยครับเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่ โอ้โหอ้วนตึกเลยนะ
ครับผม
<laughs> เหมือนคนเลยอ้วน
<laughs> อ้วนครับ
อืมอืม
รวงจะใหญ่ครับ
อืม
รวงขึ้นมาเหมือนดอกขาเลยครับเนี่ย
อืมใช่ครับ
ดูดิครับ
ครับ
รวงได้ใหญ่
อืม
นี่ชุดนี้มิกวันกำลังจะตากเกสรครับเนี่ย
เนี่ยนะ
ครับกำลังจะเข้าเม็ด
นี่กำลังจะเข้าเม็ดละ
ครับผม
ใบพายใหญ่เนาะ
พายใหญ่ครับ
ใบพายเนี่ยโอ้โหเบ้อเร่อเลย
พายเหมือนก็นึกว่าตะไคร้เลยครับ <laughs> ใบจะใหญ่ครับ
อืมอืม อืม
รวงจะใหญ่ครับ
อืม โอ้โหนี่ถ้าใช้แต่แรกเนาะ
ครับ
แต่อย่างนี้นี่เห็นเงินเลยไหมเนี่ย
<laughs> ครับผม
อืมเนาะ
รวงได้ใหญ่ขนาดมีขี้หญ้านะครับเนี่ย
ใช่สิ คือที่มีหญ้านี่เสียดายไม่ได้ใช้แต่แรกเนาะ
ครับ
ถ้าใช้ตั้งแต่ยาคุมยาฆ่านะโอ้โห จะไม่เห็นหญ้าเกิดเลย
ครับ
แต่ถึงเป็นหญ้าอย่างนี้เห็นว่าผสมเอทูไบบอกไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแน่นอน <laughs> ครับผม
ไม่กลัวหญ้า มันสู้หญ้าได้
ครับ
รวงเป็นก้อนๆเลยฮะ
พวงใหญ่ครับ มองดูแล้วนี่ใบจะเขียวแล้วไม่มีโรคครับ
ครับ
ขอลองมาดูอีกฝั่งครับคนละเจ้าครับผมที่ไม่ได้ใช้ครับ
ฮะเจ้า ครับ
เพลี้ยกินหมดเลย
โอ้โหหมดเลยครับ แดงเลย
แดงหมดเลยครับ
อันนี้เขาก็ใช้ยาท้องตลาดทั่วไปเหมือนกัน
ยาท้องตลาดทั่วไปครับ
ยาฆ่าแมลงอะไรเขาก็ใช้หมด
ครับผม
แต่เขาไม่ได้ใส่ A2Brite
ไม่ได้ใส่ที่ใบครับ
โอ้โห
แดงหมดเลยครับ
นี่ชัดเลยนะ
ครับ
ถ้าไปดูใกล้ๆนี่เป็นไงครับเพลี้ยเป็นก้อนเลยไหมเนี่ย
โอ้โห เป็นก้อนเลยครับ
อ๋อ
กินโซมเลยครับเนี่ยไม่เหลือเลย อาจจะเหลือบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เต็มที่ครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ข้าวโอกาสเติบโตนี่ยากแล้ว
โอ้ยากแน่เลย
สกัดแล้วสกัดการเติบโตแล้ว
ครับผมครับ
สกัดความเจริญแล้วนะ
ครับ
ถ้าของเรา ไม่ใส่ไม่รู้จัก A2Brite จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
โอ้โหเป็นแน่นอนครับ
เป็นแน่นอน
<laughs> เป็นแน่นอนเลยถ้าไม่ใส่ A2Brite ครับ
นี่นะเปรียบเทียบไหม
ครับผม
ชัดๆเลยนะ
ชัดๆเลยครับ
พื้นที่
นี่หนาติดกันระยะแค่วาเดียว2 วาเองนะเนี่ย ขนาดเนี้ยผมแนะนำให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาคงต้องพิจารณาเขาต้องลองใช้ดูแน่นอน
อ๋อแนะนำแล้วใช่ไหม
ครับผมแนะนำแล้วหนาติดกันครับ
เพราะว่า ติดกันเนาะ
ครับ
อ๋อเป็นพี่น้องกันไหมหรือไม่ใช่
รู้จักกัน
รู้จักกัน
เพื่อนร่วมชาวนาครับ
ไม่ใช่พี่น้องนะ
ครับผม
เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเนาะ
ครับ <laughs>
แต่อีกคราวนี้
ให้ขวดดูแล้วเขายังไม่เชื่อเลยนะ
นะ
<laughs> ให้ตัวยาดูแล้วยังพิจารณาอยู่
อ๋อ
ครับ
แบบนี้ก็เป็นกันเยอะใช่ไหม
ครับผมเป็นกันเยอะครับไอ้ยังทิ้งเลยก็มีครับไม่ได้เลยลงทุนเสียเปล่าเลย
ที่แดงๆอย่างเงี้ยนะ เหรอ
ครับผม
ไถทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยครับ
โอ้โหเสียดาย ที่ลงทุนไว้เนาะ
ครับเอาเพี้ยกันไม่อยู่ครับ
เขาไม่อยู่
เคมีจะแพงกว่ายาตัวนี้นะครับ
ก็ยังซื้อกัน
ก็ยังซื้อกัน
โหนี่เป็นหมดเลย
เป็นหมดทั้งแปลงเลยครับ
โอ้ตรงนู้นยิ่งกว่านู่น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 
ครับ
นู่นยิ่งกว่า
ทางนู้นยิ่งกว่าพื้นนี้นี่7 ไร่ครับนะหมดเลยครับ
7 ไร่
7 ไร่ครับ
แดงไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
โอ้โห เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นไปดูตรงนู้นก่อน โอ้ยแดงหมดเลย
ไหม้หมดเลยครับ
แดงหมดเลย นี่เราไม่ใช้ A2Brite เป็นนาอื่นเขา จะว่าขาดน้ำก็ไม่ใช่นะ
ครับ
น้ำเจิ่งเลยนะ แต่นี่ไม่ใช่ภาวะขาดน้ำ นี่ภาวะ เพลี้ยกิน
ยากิน
น้ำเลี้ยงเนาะ
ครับผม
มันดูดน้ำเลี้ยงต้น
เลี้ยงต้นกกที่รากนี่ฮะมันจะเขียวครับ
ครับ
จะเขียวไม่โทรมครับ
อ๋อ
จะเขียวรากจะเดินดีครับ
โอ้โหเราลากเป็นพวงเลยนะ
ครับ
เป็นพวงเลยเกาะดินได้ดี
ครับผม
แสดงว่าเดินลึกนะหญ้านะ
ครับ
แล้วดินนิ่มไหมฮะ
นิ่มครับผม
โอ้ดินนิ่ม
ดินจะนิ่ม ข้าวไม่โทรมครับ
ไม่น่าเชื่อไปมีผลถึงดินนะ
ครับผม
ทำให้ดินนิ่มคราวนี้ก็กินปุ๋ยได้ดีทีเนาะ
ครับ
โอ้โหน่าเสียดายเนาะ
แย่เลยครับ
น่าเสียดายที่ลงทุนไว้
ครับ
แย่หมดเลย